อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคนอุ้ยก็นานเลยอะแท้ <laughs> เช้าแล้วนะคะ วันนี้เดินทางไกลไปป่าติ้วอีกยโสธร สามร้อยกว่าโล เกือบสามร้อยโลพี่นะจะกี่ล่างนาแล้ว พร้อมเดินทางนะคะ เดินทางไกลอีกแล้ว ไกลอีกแล้ว
เดี๋ยวไปทางขวาเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางซ้าย
ไปกอบลงมาแล้ว
มาทางซ้ายหักมาหักมา
หอยก็ลงมาแล้ว
หักมาอีกหักมาอีกหักมาอีกหักมาทางนี้
ไม่อย่างไงพง
เออตรงมาตรงมาหักขึ้นหักขึ้นเออตรงมา
เอาคุณลุงแล้วเถอะ
จะเฝ้าหักมาหาข่อยเด้อ
มาเลยตรงมาเลย
เรื่องบ้านรถ
เนี่ยมันหักมาหาข่อยเด้อ
มาเลยมาเลยมาเลยกว้างเลยมาเลย
พร้อมเดินทางแล้วค่ะทุกคนไปแล้ว
อันนี้เอาเข้าได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเดินทางมาไกลกี่พันไมล์หลายหลักกิโล สามวันพันโลเอ่ยโอ้โหนั่น คอยไปเด้อคอยไปเด้อ โอ้ แม่นุ่มมาถอยรถ เดินนารถหัวหน้านะคะ